สวัสดีค่ะ ชื่อตุ้ยสุนิสาพันธ์สำโรงค่ะ อายุ 54 ปีค่ะ มีปัญหาสุขภาพคือปวดเข่าค่ะ ปวดเข่าด้านขวาค่ะ คือ ปวดด้านขวา แต่ด้านซ้ายนี่ก็จะมีเสียงก๊อบแก๊ปแต่ก็ยังไม่ปวดค่ะ เมื่อก่อนนะคะ นั่งสมาธินี่ก็จะนั่งเรียบไม่ได้ค่ะ คือพอนั่งเรียบแล้วมันก็จะชูเข่าขวาขึ้นนะคะ คือไม่เหมือนนั่งสมาธิหรอก คือนั่งก็ไม่ได้ นั่งปกติไม่ได้ค่ะ ทีนี้ เดินจงกรมก็ มันเวลาก้าวขามันก็เกิดอาการขาสั่นเลยค่ะ เพราะว่า มันต้องเดินนานอ่ะเนาะคือเราทำของเราอยู่อย่างนี้ แล้วทีนี้ พอมาได้รู้จักกาแฟพีริสค่ะ ดูส่วนผสมนะคะ มีเป็นแคลเซียม มีคอลลาเจนด้วย แล้วก็มีงาดำ ขมิ้นชัน มังคุด อย่างนี้เราก็คิดว่า พวกนี้เราพอจะรู้บ้างว่ามันมีสรรพคุณต่อข้อต่อเข่านะคะ ทีนี้ก็ ลองดื่มดู ปกติก็ จะสรรหาอยู่ค่ะ พวกอาหารเสริม แต่ว่า คือมันต้องใช้หลายตัว แต่ตัวนี้คือเราก็ไม่ต้องหาคอลลาเจนตรงไหนเพิ่ม ไม่ต้องหาแคลเซียมตรงไหนเพิ่ม แล้วก็จะมี บรรเทาปวดอยู่ในนั้นด้วยก็เลยลองค่ะ ลองก็ พอ ดื่มไป ประมาณเกือบหมดกล่องนะคะ เพราะกล่องนึงมันจะมี10ซองนะคะ เราจะรู้สึกว่า มันเบาปวด มันเบาปวด ทีนี้เราก็ลองดื่มมาเรื่อยๆ คือ หมดไปกล่องที่3เนี่ยค่ะ อาการปวดมันก็แทบไม่มีค่ะ แทบไม่มี แต่ว่าตอนนี้ก็คือที่ดื่มอยู่ เพราะว่าก็คนเคยปวด แล้วก็อายุขนาดนี้ค่ะ ก็กลัวมันจะกลับไปปวดอีก ก็เลยยังดื่มอยู่ค่ะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันปวดค่ะ